มาเด้อ มาเด้อ มื้อนี้ย่างหมู พี่
โอ้ย ฉ่ำๆ
ย่างสันคอเลย เอ้ย สันท้อง บ่แม่นสันคอ นี่ครับ ย่างหมู เบิ่งหน้าคนย่างเนี่ย
ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ
ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ เลยครับเนี่ย
เนี่ยพ่อเอาไปย่างแล้วพ่อก็มาจิ้มน้ำใหม่แล้วขึ้นมาย่างใหม่ จะได้ฉ่ำๆ
โอ้ เดี๋ยวไฟขึ้นแล้วครับ ไฟเริ่มมาแล้ว ไฟขึ้นแล้ว ไฟขึ้นบนแล้ว ขึ้นหมูแล้วเนี่ย
ไฟในตัวมาแล้ว อุ้ย ตาแก่ดูดิ ฉ่ำๆ เลย
ฉ่ำไหม น่ากินมากเลยอะ